นานแค่ไหนแล้ว ที่คุณไม่เคยได้บอกรักคนใกล้ตัว ไม่เคยได้บอกรักบุคคลในชีวิตของคุณ นานแค่ไหนแล้ว ที่คุณไม่เคยได้บอกรักทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ และนานแค่ไหนแล้ว ที่คุณไม่เคยแม้กระทั่งที่จะบอกรักตัวคุณเอง หรือสิ่งที่ติดตัวคุณมาตลอดชีวิตของคุณ แต่มันก็น่าแปลก ที่คนส่วนใหญ่ ไม่เคยได้นึกถึงด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่กำเนิด ไม่เคยหยุดทำหน้าที่ของเขาเลยตลอดชีวิตของคุณ และชุดคำพูดต่อไปนี้ เป็นชุดคำพูดที่ทรงพลัง ที่สามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ ด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกดี ด้วยความรู้สึกขอบคุณ และระหว่างที่คุณฟังเสียงต่อไปนี้ ให้คุณพูดตามแบบออกเสียง หรือพูดตามในใจก็ได้ และให้คุณนึกถึงภาพ จินตนาการเห็นภาพทุกสิ่ง ทุกบุคคลที่คุณกำลังกล่าวถึง เพื่อให้คุณได้รู้สึกดื่มด่ำไปกับคำพูดที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ในตอนนี้ เมื่อคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรักเธอนะ ตัวฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเธอ ขณะที่เธอนิสัยดี ฉันก็รักเธอ ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเธอ แม้ในขณะที่เธอนิสัยไม่ดี ฉันก็รักเธอ ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักความคิดของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักจิตวิญญาณของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักลมหายใจของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักสมองของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักดวงตาและอวัยวะทุกส่วนภายในดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหูของฉัน และอวัยวะทุกส่วนภายในหูของฉันทั้งสองข้าง ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักจมูกของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักปากและริมฝีปากของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักลิ้นของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเส้นผมของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหนังศีรษะของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักรอยยิ้มของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักขากรรไกรของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักขากรรไกร กราม และฟันทุกซี่ของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักกล่องเสียงและเส้นเสียงของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักขาและเท้าทั้งสองข้างของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักนิ้วมือและนิ้วเท้าทุกนิ้วของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเล็บมือและเล็บเท้าของฉันทุกนิ้ว ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหัวเข่าทั้งสองข้างของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักข้อต่อทุกข้อของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักผิวหนังทุกส่วนของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหน้าท้องของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักกล้ามเนื้อทุกส่วนของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหลอดลมของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหัวใจของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหลอดเลือดของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักปอดของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักตับและม้ามของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักไตของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักลำไส้ทุกส่วนของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักถุงน้ำดีของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักกระเพาะอาหารของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเซลล์ทุกเซลล์ของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักกระดูกทุกชิ้นของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเส้นเอ็นทุกเส้นของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักอวัยวะทุกส่วนของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักผู้คน ฉันรักทุกสรรพสิ่งในชีวิตของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักพ่อของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักแม่ของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักครูบาอาจารย์ของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักพี่ของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักพี่ของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักน้องของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักสามีของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักภรรยาของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักบุตรของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักปู่ย่าตายายของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักลุงป้าน้าอาของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักลูกพี่ลูกน้องของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเพื่อนบ้านของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักสัตว์เลี้ยงของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเพื่อนของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักกัลยาณมิตรของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเจ้านายของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักลูกน้องของฉันทุกคน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเงินของฉันทุกบาททุกสตางค์และทุกสกุล ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักกระเป๋าสตางค์ของฉันทุกใบ ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักสมุดบัญชีธนาคารของฉันทุกเล่ม ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรัก ATM ของฉันทุกใบ ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักโทรศัพท์มือถือของฉันทุกเครื่อง ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักคอมพิวเตอร์ของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักบ้านของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักห้องนอนของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเตียงนอนของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหมอนทุกใบของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักรถยนต์ของฉันทุกคัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของฉันทุกชิ้น ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักตู้เสื้อผ้าของฉันทุกตู้ ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเสื้อผ้าของฉันทุกชิ้น ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเครื่องสำอางทุกชิ้นของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักเครื่องประดับทุกชิ้นของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักรองเท้าของฉันทุกคู่ ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักโต๊ะทำงานของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหน้าที่การงานของฉันทุกงาน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักหนังสือทุกเล่มของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักสมุดบันทึกทุกเล่มของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักสิ่งของเครื่องใช้ของฉันทุกชิ้น ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักอาหารและน้ำดื่มที่ฉันกินทุกมื้อ ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักความสะดวกสบายในชีวิตของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักชีวิตที่อิสระของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักไอเดียสร้างสรรค์ทุกไอเดียของฉัน ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักแม้แต่ไอเดียที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์ของฉัน ฉันก็รัก ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักทุกสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักที่ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักที่ฉันเป็นของขวัญของจักรวาล ฉันมีความสุข ขอบคุณ ฉันรักทุกสิ่งที่ฉันได้รับจากจักรวาล ฉันมีความสุข ขอบคุณ และฉันก็รักที่ฉันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของโลกใบนี้ ฉันมีความสุข ขอบคุณ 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 เมื่อคุณรักทุกสิ่งที่คุณเป็น รักทุกสิ่งที่คุณทำ และรักทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิต คุณจะต้องได้เป็นผู้นำ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน สำหรับผู้ที่ได้ฟังมาจนถึงประโยคสุดท้ายนี้ ครูขออวยพระพร ให้คุณได้มีความสุข ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ดังที่คุณได้ตั้งใจและหวังไว้ทุกประการนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ